เดี๋ยววันนี้ตื่นเช้ามาก็โจทย์นะคะคุณนี่ค่ะคุณกางเกงทหารนะคะ camouflage นะคะกับรองเท้าแตะนะคะของ Chanel ค่ะคุณขาดิฉันก็ ขอสองตัวนี้ค่ะสองตัวนี้เป็น item ที่จะต้องมาก็เลยใส่เสื้อแขนยาวกับ คุณนี่ค่ะ ดูสิคะวันนี้อยากจะแบบสบายๆเพราะวันนี้ต้องไปทำงาน outdoor แต่ก็แบบเธอกับกระเป๋าใบนี้เธอว่าดีมะ อ่ะ เธอดูสิเนี่ยก็ เป็นกระเป๋าแบบเออเนาะผ้าใบ Hermès หน่อยนึงแต่ก็ดูท่าทางวันบอกว่าเอ๊ะจะยังไงเดี๋ยวไปลองขอทดลองสูทก่อน อ่ะเธอเพราะว่าเป็นคนติดสูทนะเธอ ระหว่างผู้ชายกับสูทฉันติดผู้ชายไม่ใช่ฉันติดสูทจ้ะเธอจ๋า <laughs> แต่สูทจะใส่ยังไงดีอ่ะลองดูเอาไม่ได้ใส่อย่างไงไม่เข้าอ่ะใส่ใหม่ตือสูทของกอมฉันก็ใส่ให้มันเป็น แต่ก็ เอาดอนะตือเสื้อสูทก็จะยังไงวะ นี่เดี๋ยวก่อนเธอเสื้อสูท อ่ะมีกี่แขนเนี่ยสามแขนสี่แขน ไม่เอาเนาะพี่เลี้ยงบอกว่าอย่าเลยเอาสูทให้มันแบบว่าเรียบร้อยหน่อยเพราะวันนี้จะต้องมีมีแบบสัมภาษณ์ outdoor แต่ก็แบบ เธอเข้าใจใช่ป่ะการสัมภาษณ์ outdoor มันก็ต้องเดี๋ยวร้อนนะเนาะแต่ว่าแน่ๆท่อนล่างลงตัวแล้วจ้ะกางเกงมือสองนะเธอ มือสองกับ รองเท้านะ Chanel ก็ช่วยชีวิตแล้ว อ่ะเสื้อตัวนี้เธอดูดีๆสิ detail อ่ะเธอมันเป็นเสื้อขาดแบบว่าเสื้อขาดทั้งตัวเลยนะเธอเนี่ยขาดทั้งตัวพี่เลี้ยงฉันก็บอกว่าเออ คุณตือ จะดีเหรอแต่ฉันก็ว่ามันก็มันก็เหมาะนะเธอมันก็ดูเรียบร้อยไหมล่ะเธอ อืมแต่เดี๋ยวฉันไปดูกระเป๋าก่อนกระเป๋าว่าอยากให้มันดูสบายๆวันนี้เธอ อืมกระเป๋าวันนี้ฉันจะแบบ อ่ะแต่ อืม ก็กระเป๋า แต่ทั้งกระเป๋าทั้ง อ่ามันเอ๊ะมันอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะลงตัวป่ะไม่ลงตัวเธอมันดูแบบว่า มันดูแบบ หลายสิ่งนะเธอนะ แล้วก็กระเป๋าเธอรอฉันก่อนฉันขอไปแปลงร่างแป๊บหนึ่งเสื้อตัวนี้มันดูแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บไว้ก่อนนะเธอนะใจเย็นๆนะเธอวันนี้ถ้าเธอไม่ได้ออกไปเธออย่าโกรธฉันนะตัวนี้ดีกว่าอะซิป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 ยักษ์มะเธอเสื้อตัวนี้ซิปเส้นเล็กเล็กนะเธอซิปเขาเส้นเล็กมากเลยอะเธอเสื้อตัวนี้อะ <laughs> เล็กจนเกรงใจคนแบบว่าแถวบ้านแล้วนะเธอ ดูสิ เสื้อตัวนี้เออตัวนี้ก็ดูเรียบร้อยขึ้นมา ดูเรียบร้อย oversize อ่ะ กลับมาสู่ กระเป๋าใบเดิมเพราะว่าใบเมื่อกี้ฉันคิดว่ามันแบบว่ามัน เกือบเนาะเกือบเกือบอะแต่ว่ามันแบบว่ามันแบบ match ไปมะ เมื่อกี้แต่อันนี้ match กว่า ดูแบบ เอ๊ะหรือจะใบนี้อีกละอ่ะเริ่มเปลี่ยนใจ อ่ะกระเป๋าสีดำจระเข้อ่ะลองดูซิ ใบนี้ เออใบนี้ก็ใบนี้ดูเรียบเรียบ เรียบเรียบง่ายๆเธอใบนี้ก็ดูแบบว่าอ่ะ ไหนดูซิ โอเคเปล่าเธอพี่ตั้มว่าไง ใบนี้ใบนี้ อ่ะ โอเคป่ะกระเป๋าซิปจะสรุปแล้วเป็นใบนี้จ้ะเธอ <laughs> ทั้งหมดคืออันนี้ค่ะพี่ต้อมบอกว่ากลับมาอันนี้แล้วก็ใส่หมวกไปค่ะเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนจ้ะบ๊ายบาย